สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมและครอบครัวมาที่นี่ครับ สมุทรสาคร มาไหว้พระทำบุญที่นี่เลยครับ วัดของเราเราเป็นลูกศิษย์ที่นี่ชื่นใจและมีความสุขมีบุญ มีบุญกุศลบารมีเกิดขึ้นทุกเวลานาทีนะครับ เป็นที่ประจักษ์วันนี้พระร้อยกว่ารูป นะครับ เราได้มาร่วมถวายสังฆทานกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับ และญาติโยม ทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาชื่นใจและมีความสุขครับ วันนี้คุณภริยาบอกว่าอยากจะมาไหว้พระแม่ธรณีครับ โอ้โห ขนลุกเลยอยู่ใต้โคนต้นไม้นะครับ ใต้โคนต้นไม้ตรงนี้บรรยากาศชิลๆจอดรถปุ๊บ มาจุดธูปจุดเทียน นะครับนำผ้าสามสี มาผูกถวายพร้อมตั้งจิตอธิษฐานนะโม สามจบแล้วก็มีพระคาถานะครับ เพลิดเพลินไปกับบุญชื่นจำฉ่ำใจกับบุญกุศลบารมี มหาสังฆทานและก็ยังได้มาไหว้มาขอพรมาผูกผ้าสามสีให้แม่พระธรณีที่มีความศักดิ์สิทธิ์เขาบอกเป็นทางลัดทางพิเศษเลยนะบางคนนี่ผมดูคลิปหรือว่าทีวีหรือว่า YouTube นะครับเห็นว่ามีการ ไหว้สักการะแม่พระธรณีกันเป็นแถว เป็นประจำปีใหม่นี้เลยนะครับอย่างคึกคักคึกคักนะครับ ไม่ตกเทรนนะ <laughs> ไม่ตกเทรนก็พากันมา ไหว้ พระแม่ธรณีซึ่งต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์และไม่ธรรมดา นะครับอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่มาขอพรด้วยความตั้งใจศรัทธาขอพรอย่างมีเหตุผลแล้ว ความสำเร็จโชคดีนั้นไม่ยากสมความปรารถนานั้นไม่ยากครับผม ก็ฝากไปเพลินๆนะครับคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับเชิญชวนมาไหว้พระมาทำบุญมานั่งสมาธิมาเดินจงกรม ชิวๆให้อาหารปลานะครับหรืออื่นๆและมามุมนี้ครับมาไหว้แม่พระธรณี ใต้ต้นไม้ที่ร่มเย็นร่มรื่นร่ม สบายใจจุดธูปจุดเทียนปิดทองก็ได้นะครับขอพรอมน้ำอบน้ำหอมก็ได้นะครับสบายใจอะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะครับถ้าขอพรจะได้โชคดีสำเร็จ สมความปรารถนาเหมือนครอบครัวของบิ๊กแอ๊ด นะครับ ก็ขอพรขอบารมีให้ทุกท่านโชคดีด้วยบารมีแห่งแม่พระธรณี ด้วยบารมีแห่งแม่พระธรณีที่จดจำเป็นประธาน เป็นสัจจะอธิษฐานที่เราได้กรวดน้ำลงดินตลอดเรื่อยมานะครับท่าน จะประทานพรเป็นสิริมงคลให้เราทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยสมความปรารถนาจากใจ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ